ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่างซ่อมรถมืออาชีพทุกท่านนะครับมีน้องๆ เอฟ ซี ท่านครับถามเข้ามานะครับในเรื่องของซื้อรถมือสองแล้ว เจ้าของเดิมไปตั้งคลัตช์ที่ออกตัวเร็วนะครับเวลาปล่อยคลัตช์ปุ๊บออกตัวเลยนะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ย พวงมาลัยมันสั่น นะครับ ถามว่ามันน่าจะเกิดจากคลัตช์หรือเปล่านะครับถามมานะครับเมื่อวานนี้ ซึ่ง ถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็ต้องดูนะครับว่าลักษณะการสั่นเนี่ยเวลาออกตัวเนี่ย ที่ว่าเร็วเนี่ย ตั้งคลัตช์ ไว้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้ออกตัวเร็วปุ๊บเนี่ยเวลาสั่นปุ๊บเนี่ย ต้องแยกให้ออกนะครับว่าสั่นที่เครื่องหรือสั่นที่บริเวณคลัตช์นะครับ ต้องแยกให้ออกในวิธีของความเป็นช่างนะครับทีนี้ ถ้า รอบเครื่องมันต่ำไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยเวลาเราออกตัวปุ๊บเนี่ย โอกาสสั่น ขึ้นพวงมาลัยก็มีสูงนะครับตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะครับทีนี้ถ้าหน้าสัมผัสของคลัตช์เนี่ยถ้ามีปัญหาปุ๊บเนี่ยเวลาออกตัวปุ๊บเนี่ย สั่นก็เป็นไปได้นะครับนี่นะครับสองจุดนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะรื้อนะครับพอหลังจากที่ดูเราดูรอบเครื่องแล้วถ้ารอบเครื่องโอเคปกติเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องดู บริเวณขาตั้งคลัตช์นะครับว่าคลัตช์เนี่ยถึงจะ ออกตัว เร็วปล่อยปุ๊บเนี่ยออกเลยนะครับกระชากปุ๊บก็ออกเลยนะครับลักษณะนี้นะพวงมาลัยสั่นเนี่ย คือมันมีลักษณะความความผิดปกติของขาคลัตช์ไหมเวลาเหยียบไปนะครับมีการต้องต้องเอ่ออะไรนะต้องเอ่อ เหยียบแบบย้ำๆไหมหรือเบียดแบบเบียดเหยียบแบบปุ๊บปกติจมได้เลยลักษณะนี้นะครับหรือเอ่อจังหวะที่มันมีอะไรที่มันขัดขัดไหมลักษณะนี้นะครับต้องไปดูขาคลัตช์ก่อนนะครับจุดแรกเลยเนี่ยผมจะดูขาคลัตช์ก่อนจากนั้นปุ๊บเนี่ย ผมอาจจะต้องขาตั้งขาคลัตช์ให้ปกตินะครับให้ออกตัวปกตินะครับ พอหลังจากที่ตั้งออกตัวปกติปุ๊บเนี่ย มีอาการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ จุดแรกเลยนะครับเอารถออกไปลองปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องดูพอดูปุ๊บเนี่ยว่าสั่นลักษณะไหนนะครับสั่นที่ขึ้นมือเนี่ยขึ้นพวงมาลัยเนี่ยสั่นลักษณะไหนนะครับผมจะแยกออกจากเครื่องยนต์กับแยกกับระบบระบบคลัตช์นะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็จะดูนะครับว่ามันสั่นลักษณะไหนนะครับแต่ความเป็นความเป็นผมนะครับทีนี้ความเป็นช่างเนี่ย ถ้ามีประสบการณ์หน่อยเขาจะแยกออกได้นะครับว่าเฮ้ยมันมันมาจากเครื่องยนต์ไหมถ้าเครื่องยนต์เราต่ำๆปุ๊บเวลาปล่อยคลัตช์ปุ๊บเนี่ยปุ๊บเนี่ยบางทีเครื่องยนต์จังหวะรอบเริ่มมันไม่ได้ปุ๊บมันอาจจะสั่น เป็นไปได้ไหม ถ้าเป็นลักษณะนี้เราก็ไปตั้งเครื่องยนต์ให้รอบสูงนิดนึงให้ปกตินะครับประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบรอบเจ็ดร้อยห้าสิบรอบหรืออะไรก็ว่าไปนะครับแปดร้อยรอบหลังจากนั้นปุ๊บตั้งกันปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมมันอาจจะทำให้เปลี่ยนแปลงการสั่นได้ไหมนะครับก็ต้องสังเกตเวลาตั้งปุ๊บเนี่ย เครื่องยนต์บางบางตัวมันตั้งได้นะครับแต่ตัวใหม่บางทีบางอย่างมันจะเป็น อัตโนมัตินะครับแต่เป็นบางตัวเนี่ยถ้าเป็นตัวเก่าปุ๊บบางทีมันตั้งได้นะครับตั้งในเรื่องของ รอบได้นะครับแต่นี้น้องๆเขาก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับว่า รถที่ซื้อมาเนี่ยมือสองเนี่ยรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับลักษณะนี้เราต้องแยกออกระหว่างเครื่อง กับเอ่อ หน้าสัมผัสแผ่นคลัตช์นะครับ สองจุดนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นผมปุ๊บผมก็พอเอาไปลองปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องมาตั้งนะครับตั้ง รู้ปัญหาแล้วว่ามันสั่นแน่ นี่รู้ปัญหาแล้วสมมติว่ามันจะเป็นที่เครื่องแน่เครื่องรอบเริ่มปกตินะครับ เราก็เจาะจงไปที่บริเวณหน้าแผ่นคลัตช์นะครับทีนี้เราจะยกยกเกียร์เลยไหมไม่ยังไม่ยังนะครับยังนะครับ ผมก็จะดูเรื่องของขาคลัตช์ก่อนนะครับ ว่ามันทำงานปกติไหมนะครับลักษณะการเหยียบเข้าไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยเวลาปล่อยออกมาปุ๊บเนี่ยปกติมีแรงเด้งมีแรงดันมีแรงดึงทุกอย่างปกติปุ๊บเนี่ยเพียงแต่ว่าตั้งคลัตช์ไว้ตั้งคลัตช์ไว้ต่ำนิดนึงนะคือสำหรับเวลาออกตัวปุ๊บก็รถกระชากออกไปเลยนะครับมันก็ออกตัวเร็วนะครับก็ตั้งได้นะครับตั้งตั้งบริเวณขาคลัตช์ที่มีเกลียวเนี่ยก็ตั้งได้นะครับในวิธีของ เอ่อ ปัญหา นี่นะครับ บริเวณเกลียวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขยายนิดนึงนะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะก็จะมีน็อตนะครับน็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวตั้งนะครับนี่ตัวนี้นะครับน็อตคลัตช์นะครับน็อตตัวตั้งนะครับมันจะมีเกลียวนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็ว่ากันไปนะครับในวิธีของ การตั้งคลัตช์นะครับจะตั้งคลัตช์ให้ยันก็ได้นะครับจะจะตั้งคลัตช์ให้ออกตัวก่อนก็ได้นะครับออกตัวเร็วแล้วก็ตั้งตรงนี้แหละนะครับไม่มีอะไรมากนะครับปลดล็อกเบอร์สิบสองนะครับ ปลดล็อกตรงนี้ปุ๊บก็หมุนเกลียวนะครับหมุนเกลียวเนี่ยลักษณะนี้เองนะครับมันจะจะดึงสั้นดึงยาวลักษณะนี้เองนะครับมีผลตรงนี้เองนะครับแต่ก่อนที่จะเอ่อไปยกคลัตช์เนี่ยต้องดูบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับกระบอกนะครับกระบอกเอ่อเติมน้ำมันคลัตช์นะครับว่าน้ำมันคลัตช์เนี่ย มันสกปรกไหมนะครับ ถ้าน้ำมันคลัตช์สกปรกปุ๊บเนี่ยมีผลเลยนะครับมีผลเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้บริเวณลูกยางนะครับ ลูกยางคลัตช์เนี่ยภายในปุ๊บเนี่ย นะครับทำงานไม่สมบูรณ์แบบนะครับ หมายถึงว่าทำงานไม่ไม่คล่องไม่คล่องนะครับเวลาปล่อยคลัตช์เวลา จังหวะเหยียบคลัตช์ปล่อยคลัตช์ปุ๊บเนี่ยอาจจะมีผลนะครับ ดูลูกยางด้วยนะครับว่ารั่วไหมคลัตช์ล่างคลัตช์บนนะครับซึมไหมรั่วไหมนะครับถ้าไม่ซึมไม่รั่วปุ๊บน้ำมันคลัตช์เนี่ยใสแจ๋วเลยเรียบแปดเลยลักษณะนี้อ่ะ ข้างนอกปุ๊บเราก็ไล่แล้วนะครับตัวนี้โอเคแล้วขาคลัตช์เราตั้งให้ให้ปกติแล้วนะครับเราให้ออกตัวปกติแล้วลักษณะนี้นะครับ ทีนี้พอออกตัวปกติปุ๊บเนี่ยเราดูน้ำมันคลัตช์ว่ามันใสนะครับดูไอ้รอยรั่วเริ่มไม่มีปุ๊บเนี่ยเราก็ไปลองวิ่งดูนะครับเหยียบคลัตช์ปล่อยคลัตช์เหยียบคลัตช์ปล่อยคลัตช์ เปลี่ยนแปลงไหมถ้าไม่เปลี่ยนแปลงยังสั่นเหมือนเดิมปุ๊บเนี่ยทีนี้เราก็ต้องมาดูนะครับแท่นเครื่องเป็นยังไงนะครับแท่นเกียร์เป็นยังไงนะครับเพื่อให้แน่ใจนะครับก่อนที่จะยกเกียร์ลงนะครับ ดูให้แน่ใจก่อนที่จะยกเกียร์ลงนะครับเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าข้างนอกเนี่ยมันโอเคแน่นะมันแจ่มแน่ลักษณะนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บยกเกียร์ลงนะครับยกยกเกียร์ลงจะไปดูเราจะไปดูไหนนี่นะครับยกเกียร์ลงสมมตินี่นะครับนี่ผมเอาภาพมาให้ดูนะครับ หน้าแผ่นคลัตช์นะครับหน้าเอาหน้าวีคลัตช์นะครับแล้วก็ลูกปืนคลัตช์นะครับ นี่นะครับสามตัวนะครับแล้วก็หน้าเอ่อจานไฟวีนนะครับ ลักษณะนี้ ที่ส่วนมากมันจะสั่นได้ก็เพราะว่าพวกหน้าแผ่นคลัตช์นะครับ แล้วก็หน้าจานไฟวีนแล้วก็หน้าวีคลัตช์นะครับที่จะทำให้ออกตัวเวลาสั่นปุ๊บปุ๊บสั่นแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นะครับถ้าเรายังไม่วิ่ง พื้นถนนที่มีคลื่นนะครับจังหวะเวลาเราอยู่บนพื้นปูนปุ๊บเนี่ยเราสตาร์ทเครื่องปุ๊บเนี่ยเรา ออกตัวพอปล่อยปุ๊บปุ๊บสั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นพวงมาลัยเนี่ยปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะเป็นหน้าวีคลัตช์หน้าแผ่นคลัตช์หน้าไฟวีน มีสูง นี่แหละครับ ตัวการมีสูงนะครับมีสูงเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าน้ำมันน้ำมันคลัตช์ต้องใสนะครับไม่ใช่น้ำมันคลัตช์ในสกปรกนะครับดำเมี่ยงเลยลักษณะนี้นะครับแล้วก็ แม่ปั๊มคลัตช์มีรอยรั่วด้วยแม่ปั๊มคลัตช์บนคลัตช์ล่างมีรอยรั่วด้วยลักษณะนี้ก็ต้องไปทำแม่ปั๊มคลัตช์ก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันคลัตช์ให้มันแจ๋วๆก่อนนะครับเพราะผมไม่แน่ใจว่าบางทีบางอย่างเคยเจอนะครับ น้ำมันคลัตช์เนี่ยบางทีมันสกปรกปุ๊บเนี่ยเวลาปล่อยคลัตช์เหยียบคลัตช์ต่างๆนานาปุ๊บมันมีอาการสั่นให้เห็นนะครับ พอผมเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยทั้งสองตัวทั้งล่างทั้งบนปุ๊บเนี่ยอาการสั่นนะครับหายเลยนะครับแล้วก็ผมก็ตั้งสากให้ปกตินะครับไม่ต้องยกคลัตช์นะครับ นี่ ลักษณะนี้นะครับพอเราเอาเอาน้ำมันคลัตช์ออกมาดูปุ๊บเนี่ยเอาชุดซ่อมลูกยางคลัตช์ออกมาดูปุ๊บเนี่ย ลูกยางนี่หมดสภาพลักษณะนี้ นี่นะครับเป็นวิธีของการแก้ปัญหาช่างนะครับผมจะไล่รื้อไปทีละ step นะครับแล้วก็จะขั้นขั้นต่อนะครับพอหลังจากที่ทุกอย่างเนี่ยข้างนอกเนี่ยโอเคแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับยางแท่นเครื่องก็โอเคยางแท่นเกียร์ก็โอเคนะครับจากนั้นปุ๊บก็รื้อนะครับ รื้อนะครับเพื่อที่จะดูในเรื่องของตัวนี้นะครับ ชุดคลัตช์นะครับทีนี้ชุดคลัตช์แหละ มันจะเป็นอย่างอื่นได้ไหม ถามว่ามันจะเป็นพวกเอ่อในเรื่องของ เฟืองเกียร์ได้ไหมในเรื่องของลูกปืนเกียร์ได้ไหมนะครับในเรื่องของเอ่อ เพลาได้ไหมลักษณะนี้นะครับ แต่ความเป็นช่างเนี่ยมันต้องแยกออกนะครับเวลาคุณเอารถออกไปลองปุ๊บเนี่ย คุณต้องแยกออกแล้วแหละว่ามันน่าจะเกิดจากตัวเกียร์หรือน่าจะเกิดจากตัวเครื่องหรือน่าจะเกิดจากบริเวณเฟืองเกียร์หรือลูกปืนเกียร์หรือบริเวณเพลากลางลักษณะนี้นะครับคุณต้องแยกออกแล้วล่ะนะครับหรือจะเกิดจากบริเวณแท่นเกียร์หรือแท่นเครื่องเครื่องนะครับในวิธีของความเป็นช่างนะครับ แต่นี่ผมพูดถึงในเรื่องความเป็นช่างนะครับถ้าให้ช่างก็ดูเนี่ยเขาจะมันจะแยกออกนะครับแต่ถ้าเราดูเองปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องสังเกตนะครับ ออกจากพื้นบ้านปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันอะไรเลยแค่ปล่อยคลัตช์ปุ๊บพวงมาลัยสั่นปึ๊บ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 ลักษณะนี้ส่วนมากก็จะเป็นเออในเรื่องของหน้าสัมผัสแผ่นคลัตช์นะครับว่าหน้าสัมผัสแผ่นคลัตช์มีปัญหาแน่นะครับคือเจ้าของเก่าเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกเราหมดนะครับอาจจะบอกเพียงแต่ว่าตั้งคลัตช์มาตั้งให้มันออกตัวเร็วนะครับถ้าว่าจะเจอลักษณะนี้เจอปัญหามาก่อนนะครับแต่หลังจากนั้นพวกเขาขายรถให้เราพอหลังจากนั้นพวกเขาไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ทีนี้พอถ้าเราจะให้โอเคก็คือนี่แหละครับรื้อออกมาถ้า รอบนอกเราโอเคแล้วนะก็คือเราสำรวจหมดแล้วนะอย่างที่ผมบอกแล้วนะแต่แล้วเดี๋ยวรื้อออกมานะครับดูนี่นะครับบริเวณหน้าไฟวีนะครับว่าหน้าไฟวีมันเลี่ยมไหมมันบวมไหมนะครับลักษณะนี้นะครับ เออแล้วก็หน้าแผ่นคลัตช์เนี่ยมันโอเคไหมแล้วก็หน้าจานกดเนี่ยมันโอเคไหมนะครับมีรอยบวมรอยไหม้รอยแตกรอยร้าวมี เอ่อร่องรอยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันจะเป็นเหตุเนี่ยมันมีไหมลักษณะนี้นะครับนี่นะครับ เพื่อที่จะ เรียนรู้ถึงปัญหาของมันนี่ครับบริเวณหน้าสัมผัสพวกนี้นะครับพวกนี้ต้องดูนะครับว่ามีรอยไหม้ไหมรอยแตกไหมรอยร้าวไหมรอยต่างๆนานาไหมนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ปัญหาของมันนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงเออบริเวณตรง เออวีคัตนะครับ ลักษณะนี้มีรอยกัดไหมรอยแหว่งไหมนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ปัญหาของมันนะครับ เพื่อที่จะให้ เออได้ นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับบริเวณเนี้ยหน้าสัมผัสของ เอ่อวีคัตลักษณะนี้นะครับเนี่ยลักษณะมีรอยกัดกร่อนไหมมีอะไรต่างๆนานาไหมนะครับ แต่คิดว่ามีแน่นะครับ ไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้นเจ้าของเดิมคงจะไม่ตั้งคลัตช์ต่ำไว้นะครับ อาจจะมีปัญหาแน่ แต่เขาอาจจะไม่ได้บอกเราหมดนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ ในวิธีของเอ่อรถที่เราซื้อเข้ามานะครับ ดูภายนอกก่อน ถ้าภายนอกโอเคปุ๊บยกเลย ยกเลยปุ๊บนี่ก็มาดูชุดนี้นะครับเนี่ยชุดนี้นะครับ วีคัตนะครับ เสร็จแล้วถอดน็อตนะครับหกตัวสองถอดน็อตออกมาปุ๊บเนี่ยก็ดูนะครับ เวลาน็อตเนี่ยน็อตเนี่ยบริเวณนี้นะครับ บริเวณหน้าหน้าหน้าตรงเนี้ยเนี่ยลักษณะนี้นะครับ ว่ามันเท่ากันไหมสม่ำเสมอไหมบริเวณหน้าวีคัตนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ถ้ามันสม่ำเสมอนะครับโอเคนะครับ คืออาจจะเป็นบริเวณตัวแผ่นคลัตช์เองหรือตัวไฟวีนนะครับ แต่ถ้ามันไม่สม่ำสม่ำเสมอปุ๊บเนี่ยแสดงว่าขันน็อตหกตัวเนี่ยเบอร์สิบสองเนี่ยมันไม่แน่นไม่ balance กันนะครับ นี่นะครับคือปัญหานะครับที่เกิดขึ้นนะครับ เวลารื้อก็ต้องดูด้วยนะครับ ในวิธีของความช่างนะครับ ถ้ารื้อไปปุ๊บผมจะดูรายละเอียดนะครับ ดูหน้ามันนะครับ ดูในเรื่องของ เอ่อฟังเสียงนะครับ โยนไปปุ๊บเนี่ยบางทีเสียงของใหม่กับเสียงเก่าต่างกันเลยนะโยนวีคัตเนี่ยโยนผมใช้โยนนะครับบางทีอ่ะบางอย่างถ้าแม่งไม่รู้จริงปุ๊บเนี่ยบางทีเราใช้โยนนะครับพวกไอ้วีคัตพวกเนี้ย พวกเนี้ย โยนนะครับเอาของใหม่มาโยนกับเอาของเก่ามาโยนต่างกันนะครับ เสียงนะครับเวลาลงลงพื้นนี่ดังต่างกันเลยนะครับ เสียงใหม่มันจะแน่นๆตุบๆนะครับ เสียงเก่ามันจะไปประเภทกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งลักษณะนี้นะครับ ก็ทิ้งไปเลยในของเก่าของใหม่ใส่นะครับ อะไรดีๆหน่อยนะครับ นี่นะครับปัญหานะครับเกี่ยวกับ ออกตัวแล้วสั่นนะครับ ตั้งคลัตช์ไว้เอ่อให้ออกตัวเร็วนะครับ ก็ ต้องให้ช่างเอ่อที่มีความเข้าใจนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ต้องไปเสียหายเยอะนะครับ แต่ก็ต้อง ต้องอะไรนะอาจจะเป็นแค่อาจจะอาจจะอาจจะเป็นแค่ตัวนี้ตัวนี้ก็เดียวตัวเดียวก็ได้อาจจะแม่ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับ อาจจะถ้าน้ำมันตกกระปรกหรือลูกยางเนี่ยมันจังหวะปิ้นจังหวะบิดปุ๊บเนี่ยจังหวะให้ตัวไม่ไม่คล่องปุ๊บเนี่ยเวลาปล่อยคลัตช์ปุ๊บอาจจะอย่างนี้ก็ได้นะครับ อาจจะปึ๊บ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 แล้วก็เป็นไปได้นะครับ วิธีของช่างเนี่ยบางที ตอบจุดเดียวไม่ได้นะครับ แต่คือการหาปัญหาของผมเนี่ยจะเอารถไปลองเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็จะตั้ง สากให้ปกติก่อนนะครับ ให้ออกตัวปกติก่อนนะครับ หมุนเกลียวหมุนเกลียวอย่างที่บอกนะครับหมุนเกลียวสามสี่เกลียวเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นไปลองอีกทีหนึ่ง มีมีการเปลี่ยนแปลงไหมถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บแม่งสั่นเหมือนเดิมนะครับออกตัวปุ๊บสั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนเดิมปุ๊บเนี่ย นะดูเออน้ำน้ำมันคลัตช์นะครับว่าใสไหมดู แม่ปั๊มคลัตช์ว่ารั่วไหมคลัตช์ล่างแม่ปั๊มคลัตช์บนไม่รั่วปุ๊บนิ่งตลอด ยางแท่นเครื่องก็สวยยางแท่นเกียร์ก็สวยนะครับโอ้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยดูไอ้จังหวะกับกงกระบาลเนี่ยโอเคไหมโอเคปุ๊บไม่ ไม่หลวมแน่นตึบนะครับทีนี้ก็ยกแล้วครับยกเกียร์ลงมาปุ๊บทีนี้ก็ดูจานกด หรือวีคลัตช์นะครับแล้วก็แผ่นคลัตช์แล้วก็หน้าไฟวีนะครับว่าแม่งมีโอกาสมีบวมไหมมีแตกไหมมีร้าวไหมนะครับมีรอยไหม้ไหมลักษณะนี้นะครับแต่ปกติแล้วถ้าพวกนี้นิ่งๆปุ๊บเนี่ย เวลาออกตัวเนี่ยถึงยางแท่นเครื่องมันจะขาดมันก็ยังนิ่งพวงมาลัยไม่สั่นถึงยางแท่นเกียร์มันขาดปุ๊บ พวงมาลัยมันก็ไม่สั่น นะครับ ถึงไอ้น้ำมันคลัตช์เนี่ยถึงมันจะสกปรกแต่สกปรกไม่มากนะครับแต่สกปรกไม่มากนะครับมันก็ยังไม่สั่นนะครับเวลาออกตัวปุ๊บปล่อยพวงมาลัยปุ๊บเนี่ยออกตัวขาปล่อยปล่อยพวงมาลัยปุ๊บเนี่ยรถก็ไปนิ่งๆนะครับไอ้ไอ้ พวงมาลัยนั้นมันก็นิ่งๆนะครับมันก็ไม่สั่นให้เราเห็นนะครับลักษณะนี้นะครับนี่ครับเป็นประสบการณ์นะครับเล่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับสามสิบปีแห่ง วิถีของการเรียนรู้เรื่องรถยนต์นะครับเรียนรู้มาแล้วก็ซ่อมรถมานะครับแล้วก็นำประสบการณ์มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้เรื่องปัญหารถยนต์นะครับอีกมากมายนะครับผู้คนที่ไม่รู้ปัญหารถยนต์นะครับแล้วก็ ประสบความเดือดร้อนนะครับก็ต้อง ค่อยๆเรียนรู้นะครับเรียนรู้กันได้นะครับเมื่อก่อนนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องผมยังเปลี่ยนไม่เป็นเลยนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับก่อนที่จะมาเรียนรู้เรื่องช่างนะครับเมื่อสามสิบปีแล้ว นะครับต้องใช้บริการศูนย์บริการนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยผมใช้เวลา ศูนย์บริการศูนย์บริการบอกประมาณสามชั่วโมงอะพี่ครับบอก ผมก็โอเคโอ้สามชั่วโมงเลยเหรอหนูก็บอกใช่ครับพี่พี่ต้องรอคิวนะครับ พอหลังจากที่กลับมาจะเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปุ๊บนี่คิดเลยนะครับ ถ้าเรายังใช้รถอยู่ปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้เรื่องรถเนี่ยเจ๊งเลยนะครับ หมดนะครับเพราะว่าบางทีเงินเดือนทั้งเดือนเนี่ยจะหมดไปกับรถยนต์นะครับเพราะว่า ซ่อมแล้วก็ไม่จบปัญหาหาไม่เจอนะครับรื้อแล้วรื้ออีกนะครับในวิถีของความเป็นช่างนะครับแล้วก็วิถีของความเป็นเจ้าของรถนะครับก็ต้องเรียนรู้เรื่องรถยนต์นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับขอบคุณที่ถามปัญหากันเข้ามานะครับแล้วก็เล่าให้ผมฟังมานะครับไปแก้ไขอะไรมานะครับผมจะได้ไปแชร์ให้ความรู้ให้กับสังคมให้กับผู้คนได้รับรู้อีกทอดหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็ไปเจอผมได้อีกช่องนึงครับช่างเราใจลื่นนะครับ Facebook ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดอีกช่องหนึ่งนะครับในวิธีของปัญหารถยนต์พูดคุยชวนคุยในเรื่องของปัญหารถยนต์ล้วนๆนะครับช่องนี้นะครับ ท่านที่เข้ามาดูช่วงแรกๆก็จะได้ความรู้ความเข้าใจ นะครับที่มีประโยชน์ ไปเร็วกว่าผู้อื่นที่เข้ามาช้านิดนึงนะครับแต่ก็รอได้นะครับไม่เป็นไรนะครับอะไรที่ผมรู้ผมก็จะแชร์ให้ ด้วยความจริงใจนะครับหมดเลยนะครับให้หมดเลยนะครับเพราะด้วยอายุมากขึ้นนะครับ <laughs> ให้หมดเลยนะครับประสบการณ์นะครับให้หมดเลยนะครับใครท่านใดมี สิ่งที่จะแนะนำผมก็รบกวนนิดนึงนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็แนะนำได้นะครับผมจะได้นำมาเล่า นะครับ ต่อๆกันไปนะครับ มีคุณค่ามีประโยชน์นะครับ รถยนต์พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้รถยนต์ไฟฟ้ามาแล้วนะครับ วันหนึ่งนะครับ รถยนต์ที่เหาะขึ้น บนฟ้าก็จะมานะครับ ตามมาด้วยนะครับ วันนี้ช่าง ซ่อมรถทำอะไรกันอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้เอาผู้ใช้รถนะครับ ทำอะไรกันอยู่นะครับ ต้องเรียนรู้นะครับ เพื่อพัฒนาต่อยอด ไปเรื่อยๆนะครับ ในวิถีของอนาคตยานยนต์นะครับ ขอบคุณครับ